กราบไปที่บ่าของพ่อลูกแล้วก็ค้างไว้พ่อกอดลูกไว้นะ พ่อคนนี้นั้นมีแต่ให้ ลูกใช่ไหมไม่เคยให้พ่อ อยากได้อะไรให้เจ้ามากพอ ให้เจ้ามากแล้วหนอ ไม่พออีกหรือลูกชาย พ่อวันนี้พ่อก็ยังให้ ลูกใช่ไหมเห็นพ่อเป็นหุ่น ลูกได้กำไร รู้ไม่ใครขาดทุนดอกเบี้ยความรักสิ้นสูญต้นทุนรักก็ไม่เห็น ทำเหมือนพ่อไม่มีหัวใจ พ่อแอบร้องไห้โทษใครว่าพ่อช้ำไม่เป็น ให้ลูกหมดแล้วพ่อไม่แคล้วต้องลำเค็ญ หรือเป็นเวรของพ่อมาตามราวี พ่อวันนี้ยังรอลูกให้ พ่อดีใจลูกชายจะบวชให้พ่อ ให้ความจริงใจให้ความรักพ่อบางเถิดหนอ เลี้ยงลูกโตพ่อให้พ่อบางเถิดลูกจ๋า ทำเหมือนพ่อไม่มีหัวใจ พ่อแอบร้องไห้ ดวงใจพ่อก็ช้ำเป็น ให้ลูกหมดแล้วพ่อไม่แคล้วต้องลำเค็ญ หรือเป็นเวร ของพ่อมาตามราวี พ่อวันนี้พ่อยังรอลูกให้ พ่อดีใจ ลูกชายจะบวชให้พ่อ ให้ความจริงใจ ให้ความรักพ่อบ้างเถิดหนอ เลี้ยงลูกมาโตพ่อ อย่าลืมพ่อ ผู้มี พระคุณ ไป สวีวีวี ถ้าบุญยังมีน้องคงจะได้กลับมา ไม่มรณาและฉันจะมาเทศใหม่ ถ้าหากไม่ตายแล้วโยมคงได้เจอกันโอ้ยจากไปโอ้อะไรโยมญาติจะจากไปโอ้อะไรธรรมาสนี่ตัวฉันเองก็อาจอาจจะไปกันหลายวัน บอกเอ้ยบอก บอกคุณโยมของฉันนึกกระดากเอ่ยปากก็เกรงใจ นึกกระดากไม่อยากจะออกไม่ขอแบงค์ร้อยอีกสักใบจะเอาไปเติมน้ำมัน อีกสักร้อยคงมีน้อยโยมญาติอีกสักร้อยคงมีน้อยโยมญาติพรุ่งนี้ไม่ต้องไปบิณฑบาต คงนอนฉันไปหลายวัน ลูกพระมาเทศก็มาด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ได้หิ้วเอามาฝากรักโยมหอบธรรมะดีๆมาฝากไม่หิ้วของอื่นให้ยุ่งยากหนักไม้หนักมือกันมาทำไม แต่ตอนนี้เทศจนเซอร์หาเงินผ่อนฟอร์จูเนอร์ไม่ไหว ลูกพระมาเทศไม่หวังกอบโกยลูกพระมาเทศไม่หวังกอบโกยโอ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 ย อีกสักร้อยมีบ้างไหม เทศนานเต็มที่ขอโยมคนดีอีกสักร้อยก็ไม่ได้ หรือจะให้เทศจนขาดใจ หรือจะให้เทศจนขาดใจโทษใจคุณโยมอย่าดำเลยหนอ หรือลูกพระทัดชัยรูปร่างไม่หล่อขอวอนแม่พ่ออย่าเพิ่งติติงรูปร่างหน้าตาไม่มีเครื่องสำอางมาแต่งธรรมะดีๆทั้งแท่งไม่แกล้งให้ประวิง สาวสาวสนใจเชิญจอง แม่ไม้สนใจเชิญจอง ถ้าเป็นกระเทยนั่งเฉยๆอย่าเพิ่งมามองขอร้องเพราะงานไม่ว่างจริงๆมีงานเมื่อไหร่ก็โทรมา มีงานเมื่อไหร่ก็โทรมาศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง จำ จำ จำไว้ด้วยมันไม่ใช่หวยงวดหน้า ลาลา ลา ลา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  ลาลา ลาลา ลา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  ขอให้คุณโยมจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้คุณโยมจงเจริญ ลาลา
สาธุ สาธุสาธุ
ลา ลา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  ลา ลาลา ลาลาอัง เห็นโยมหมดสตังค์แล้วพระก็เลยต้องลา สิทธังมัทวีทัง การเทศนา เทศทำขวัญนาคทรงเครื่องในวันนี้ ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพร ให้คุณโยมทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนึกคิดสรรพสงค์สิ่งใดขอจงมาประสิทธิ ขออ้างเอาคุณพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ให้คุณโยมทุกท่านนั้นพินโยสโมสรนิราชทุกนิราชโศกนานาสถาพร เกียรติขจรฟุ้งทั่วกรุงไกล แม้นโยมปรารถนาสิ่งใดในความคิด จงสำฤทธิ์ด้วยทุนบุญกุศล แม้หมู่มารฝ่ายมาจราจน จงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทินสาธุขอเจริญพร